ตั้งแต่ที่เลิกกันไปเขา move on จากคุณได้แล้วหรือยังนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ ขอเช็ค energy กันก่อนเป็นอย่างไรบ้าง หาก energy ตรงไปฟังกันต่อ หาก energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ขอเช็ค energy กันก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้บรรยากาศในความสัมพันธ์เป็นอย่างไร พูดไม่เพราะเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์ที่ พูดจาแบบขวานผ่าซากเนาะ ไม่ได้หวาน ไม่ได้โรแมนติกสักเท่าไหร่ จะเป็นการพูดคุยกันแบบ ข้อดีก็คือตรงไปตรงมา ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็คือบอกว่าไม่ชอบ แต่ว่าเจ้าชู้นะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้หวาน ไม่ได้โรแมนติก แต่ว่าคุณอาจจะเผชิญปัญหาในเรื่องของความเจ้าชู้ ความกระล่อนของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยหวานเลยอ่ะ คุณรู้สึกว่าทำไมเขามีอะไรไม่รู้ติดพันมาเยอะมากๆ อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆ ความเจ้าชู้ของเขา คนเก่าๆ หรืออะไรก็ตามอ่ะ ที่เข้ามากวนใจคุณอยู่ตลอดเลย ในบางครั้งคุณรู้สึกว่า คนมันเชื่อใจได้จริงเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกสับสน คุณรู้สึกแบบ หรือว่าคนคนนี้มันจะไม่เหมาะกับเรา หรือว่าเราเลือกคนผิด อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้ มีความคิดประมาณนี้อยู่ในหัวคุณตลอดอะนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่คบกันนะ แล้วหลังจากที่เลิกลากันไป ตั้งแต่ที่เลิกกันไปเนี่ย เขาคนนั้นเนี่ย เขา move on จากคุณได้แล้วหรือยังคะ เขา move on จากคุณได้แล้วหรือยัง มา2ใบนะคะ ในเรื่องของการ move on คือยังไงดี จะอธิบายยังไงดี คือเอาจริงๆก็ยังมีนึกถึงหรือว่าคิดถึงคุณอยู่บ้าง แต่ ไม่ใช่ว่าการที่เขาคิดถึงหรือว่านึกถึงคุณเนี่ย มันจะเป็นการปิดโอกาสไม่ให้เขาไปเจอกับคนใหม่ๆ คืออย่างนี้ ถามว่า move on ได้แล้วหรือยัง เปิดใจให้คนใหม่ๆไปแล้ว มีการแบบเริ่มคุยกับคนนั้นคนนี้ไปแล้ว แต่ว่ายังมีคิดถึง ยังมีการแบบเข้ามาแบบ พยายามส่องเข้ามาแบบว่าอยากรู้ความเคลื่อนไหวของตัวคุณในกรณีที่ไม่ได้มีการบล็อกกันนะ แต่ว่าถ้ามีการบล็อกกันไปแล้วแน่นอนว่าแอคหลุมแน่ๆ ยังไงก็ส่องค่ะ ยังไงก็พยายามอยากรู้ ไม่รู้แหละว่าจะใช้วิธีไหน แต่ว่าเขาเองก็อยากรู้ความเคลื่อนไหวของคุณอยู่ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเริ่มเปิดใจละ เริ่มคุยกับคนนั้นคนนี้ แต่ยังคงมีคิดถึงนึกถึงคุณอยู่ นะคะ แล้วยังไงอีก เขาเองก็ยังครองตัวเป็นโสด หรือถ้าไม่ได้ครองตัวเป็นโสดอะหรือว่าถ้ามีการเปิดใจให้คนใหม่ๆไปแล้วอะเขาอะก็พยายามทำตัวเป็นโสดอะค่ะ ในตอนนี้นะเขาน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็น third party การที่เลิกรากับคุณไปก็ใช่ว่าเขาจะเลิกเจ้าชู้นะ ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังคงเจ้าชู้หลั่นล้าเหมือนเดิม เปิดใจคุยกับคนนั้นคนนี้เหมือนเดิม นิสัยเดิมๆก็ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่อยากให้เสียดายเลยจริงๆกับการที่แบบคุณเสียคนคนนี้ไป นะคะ